จ้าสบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุทุกคนนะพี่น้องสบายดีอยู่ซ่องแม่น้องเท็นพี่น้องเอ้ย ลงทงลงทามาเบิ่งพญาพามเฮ็ดลีเฮ็ดต้อนพี่น้องเอ้ย <coughs> สุดยอดบรรยากาศแดดอีหลีอีหลอ <coughs> อันนี้บอลนั่งบอลบอลผักบ่นี่นะ ห่มเปื่อยพี่น้องเอ้ยโอ้ย โอ้ไก่เจต่วนเฮา เลือจะน่ายเจดำท่านไทยหูด <coughs> เพราะว่ามัน ปีที่เธอเห็ดอันถุงเดียวเนาะ สูมาลูกหลานมาซอยจนแล้วแล้ว แดดเจนมันมีเมฆเนาะมันนี่นะพี่อ้ายป้าทุ <coughs> พอพามก็เบาใจไปเนาะ เห็ดลีเห็ดต้อน แกสิมีปลาใส่มาอยู่เทิงนี่บ่ ไปเห็ดพายใต้ผู้พี่อ้าย <coughs> ฮะ คนหินคนทรายลงมาพี่น้องก็เห็ดลีเห็ดต้อนพวก พวกมันใหญ่เงิง <coughs> ฮะ บ่ต้องป้านบ่ พอยาพามคนขยัน ระวังเป็นลมอีกเด้อ <coughs> พักขะแยงบ่ป่งบ่นี่นะ อุ้ยมันแดดมันแดดเฮ็ดปวกออกหรือแดดอีหยังเนาะ บ่สงสารพ่อใหญ่พามอีหลีเลยแดดนี่ก็ได้มื้อนี้ ฮะ พันหยัง
ประมาณ สวัสดีพี่น้อง
เฮ็ดลีนี่วัดพันหนึ่งนะซื้อบล็อกซื้อหยังนี่นะ
แม่
คือบ่เอาเอ้ย ผ่าเย่งวะ โอ้ลานซาปลาลุง
เป็นหิวข้าว
<laughs>
แล้วเลยกินข้าวซ่า
โอ้
เที่ยง แล้วก็หิวข้าวมันขึ้นกินก่อน
นั่นคือบ่ไปกินได้ไหมท้าไหมคะทอดไก่ โอ้พ่อใหญ่พามลงทุนนักปีนี้
เออ
มึงสิไปใส่ปลานี่แม่นบ่พี่อ้าย
ว่าดอก บ่ได้ว่ามาป่าแล้วครับมันหัวน้ำขางมันนะ สวัสดีพี่น้อง
คันปลาเฮาลงมาละหามเอาเด้อ
เอ้า
ปลาเลี้ยงเฮา
ป่า
เฮาก็สิตัดหางไว้ข้างหนึ่ง
เออตัดหางไว้เดี๋ยวก็ตัดดังไว้
เออ
ที่มันออกบ่
เออ
เออห่มนี่ก็เห็นว่ากันเนาะ
ไปดูหัวความว่า
อืม ปาดโถ บ่บ่ว่าที่อันตุ่มของมีแล้วบ่
ตุ้มของนะ
อืม
หัวในสาร
เจ้าเห็ดอันน่ะเสือกอันน่ะเป็นอยู่บ่พี่ใหญ่อัน
นี่
เสือกงัวเสือกควายแบบอันอิหยังเกาะบ่มันลังหั่นเด้
เป็น
เป็นบ่
เป็นเบิร์ดเลยภาพนะ
เออ เฮาว่าสิซื้อมาให้เจ้าอยู่บ่มีแต่ลังเสือกนะ
เขาผูกหัวล่างนะ
อืม
เออ
ตะกี้บัดมีแต่อีพ่อเฮ็ดเนาะว่านี่อีพ่อบ่อยู่แล้วก็ คิดเอ็นว่าพี่ใหญ่เราเฮ็ดเป็นบ่ว่าจะถามเขาก็
โอ้ยโหเจ้าของน้ำลังข่อยเลย
ลืมหลายเทื่อแล้ว อืม สำเสี่ยวบ่
อ่า
แนวกลางแดดพี่น้องมันแย่ง
โอ้คือก่อน
ดาวแนวนั้น
สามคนเปิดปักสร้างเผือกเมื่อไร
เมื่อ
โอ้ยเอาอยู่ไหนเราเอาเป่าสร้างเผือกลงมาตากแดดว่ะ พักกระแยงมาปงมาดูดาวลูกหล่ะ
ห้องใช่ไหมห้องชื่อๆโอ้ย
เออห้องใส่เฮามื้อเช้าเนี่ยไม่ใหญ่เขียวพี่น้อง
โอ้โอเค
เฮาว่าเพิ่นมีเวียกเฮาเฮาก็ไปเวทเพิ่นบ่อยู่
เอาคือดีครับ เอาคือดี เออ
เฮ็ดลีเฮ็ดต้อนพี่น้องเอ้ยยามหมดแล้ว
มันรู้ลายพี่น้องเอ้ยลูกหมาแมวเนี่ยนะ
คันหน้านะมันรู้เนาะพี่ใหญ่
ด้วย ไม่เนี่ยมันบุญเขาทำไม
กินยานะดูดาว
กินน้ำแข็งกับบักโม
โผกินน้ำแข็งกับบังโมง ไอ้ยังแนวแนวใส่ก้าอันค้างก้านั่นล่มมันเลยบ่นั่นน่ะ
โอ้ยมันบ่มันบ่ฮอด
อืม
หมดไก่ล่ะ หมดวิทไก่ก็เลยอยาก
อืม โอ้ยพี่น้องแดดดีรอ
แดดพี่น้องเอ้ยแดดแดด
<coughs> มันจะก้อนละบอกนะพี่ใหญ่
หกสิบฝ่ายเจ็ดสิบฝ่ายเลย
อืมก้อนละจักบาททั้งบาทเท่านะ
หกบาท
บอกก้อนละหกบาท
อ่า
บาทนี้เวลาปลาลงนี่ลงตอนก็ไปขายนะพี่น้องพอแดดขาบอกคืน <laughs>
โอ้ย ไม่ได้พี่น้องกินเรื่องวุ่นวายเลย
ใครกินใครกินโพด
ป้าเนี่ยครับหายเปิ่นให้เฮามาปล่อยป้าน้องน้อยเฮาได้พี่น้องว่า
เออ
เดี๋ยว น้องก็กระเดาค่ะนี่ รีบลง โอ้ยน้ำนี่มันบ่เลิกนะพี่ใหญ่
พวกเขาเจ้าไปซื้อเชโน่หลายหลายได้ปลาล่ะ
โอ้ยเฮาน่ะลืมมื้อนั่นน่ะอีเมลเราอยากได้ปลาอิหยังก็
มาดินวะ
บ่พี่ใหญ่ปลาปลามีปลาปากนำบ่
นี่
มื้อน่ะปล่อยสิบธงธงละหกโตหั่นเด้ ธงละสิบพันบ่ ของเจ้าปล่อยจากโตจากทงซะ
ห้าทง
จักแสนห้า
หาทง
โอเค
<coughs> ก็มาปล่อยหน่อยแท้
ห้าทงบอกง่ายเนาะ
อ๋อตัว เป็นเพศเมีย
ของเฮาน่ะสิบทงมาทงละหกโตยังวะ
ที่ทงจักจับของข่อยทงหนึ่ง
อืม
<laughs> อันนั้นหน่อยเนาะ
เขาไปเจอ เซโน่นะ
ก็ตั้งให้ดูได้หน่อย
เอา
เออบัตร
เออ
เอาจากบ่อมาแล้วพี่ไอ้
เออ
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ได้
ไม่ เออมา ก็ตั้งไข่ตั้งไข่มันสามโล
จะบรินับเรื่อย
ของอันนี้เขาเจ้าแบบว่าก็ใส่ธงมาเขาเจ้าหนาบเด้เขาว่ามาจากไทยป้านะ แต่จากไทยบ่ไทยแล้วเนาะบ่จักเขาเจ้า
ปลานิ่นมันน่ะก็ สี่ห้าสิบพันเลย เขาว่าตัวนั้นตัวละพันกีบ
อืม
มันนะโบนั่นห้าสิบตัวประมาณ
ตักหายตั้งหายไปจ้ะ
อืม ของเฮาเขาเจ้าหนับใส่ธงแล้วก็มัดมัดมัดมาเนาะ
วันนี้มันใหญ่แล้ว วันนี้มันทำปูมือ
เจ้าเจ้าก็ปล่อยไปนี่นะบ่
วันนี้สองถุง นี่มันถุงหนึ่ง
ปล่อย บ่เป็นหยังดอกเฮาเฮาสิมากินน้ำมัดเกี่ยวเขากันเฮาทาละเมื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปอีกก่อนนะ
เอามันเหลืออยู่
ก้อน เอาได้ข้างไหนสองก้อนกับเราเด้อ ข้างนี้ก็ไม่
เอามือเอาเอามือเอามือเพื่อนเช่า
หมูข้อ
เขาเขามาเช่าเห็นอีกนะ
ฮะ
หมูข้อ
แล้วก็ยังอยู่
บริษัท บริษัทแต่ว่าพี่ใหญ่
เจ็ดก็
ก็จะซื้อ
ตามมันแล้ว
หุ้ยสามให้มันงามจังเด้
ตามมันเนี่ย
ดีที่เรา
ไปสิลู่ลาได้เขามาเยี่ยงไปสิมาแอบนอนซะ หัวขาดเมื่อเนาะ
เฮ้ยพื้นอย่างนี้ได้ไหม
เออเทพื้นอย่างดีพี่น้องเอ้ย พวกมาหาเยี่ยงกลมยังเขียนแล้วใส่เบ็ดเนาะ เออ สาวจอยไปโลการับจ้างพี่น้องเอ้ยพ่อพ่อได้บัตรเติมเงินนางวะ
ที่ขอไปพูดแล้วเป็นหัวไปยังเงาแท้ ไม่อยากใช่ ว่ายังชุดรัก ร้อง มันจะภาพไม่ดี
เห็ดลีพี่น้องเอ้ยเฮาน่ะบ่เป็นหยังบอกว่าถ้ามาลงลีพี่เฮาก็ได้กินคือเก่าแหละ
เออคือเราแล้ว
ไม่ได้ซ้อเด้อ สิบ่เมื่อบ่มาสิบ่สิมาถ่ากินปลาพี่ลงลีนี่ห่วย สั่งให้โควิดมันเศร้าติล่ะอย่าให้เมื่อเนาะ
อืม
ด่านเขาก็บ่ทันได้เปิดเมื่อใดจังได๋ หนูดาวสิได้มาดำนานะแม่เฒ่าบ่อยากปีนี้วะ
จะได้สามก้อนเลย นี่เยอะก้อนนะ
ได้อยู่หกเจ็ดก็
เนี่ย
ดีอันนี้สามก็
เป็นข้างนี้นะ
มีหยังเงื่องอยู่เฮือนกับไผกับซุยบ่
อยู่ผู้เดียว
ผู้เดียว
มันบ่มีอัน ละหวกบ่เนาะ
ไม่ให้เห็นเทละตูเทละตูเขาเห็นนะ
คือชีวิต
บ่
เห็นเดือดโต
อืม
นายพี่น้องเอ้ย
เอาไปตักน้ำดิ
ตั้งน้ำซะลอย
น่ะตักน้ำเอาอยู่นี่
เออ <laughs> แม่น้องเอ้ยน้ำก็บ่ต้องไปตักไกลของนี้นะให้หน้าเนาะบ่ต้มปูนกันนะ
อืม บ่ได้ลงไป
หนูดาวก็เป็นสาวแล้วปีไหนซะสิได้ผัวอยู่นี่
เนี่ยเขาเรื่องขั้น
สิเมอสิเมออีกแล้ว
อ๋อโดยต้องที่เดี๋ยวมัน
แน่ <coughs> เห็นว่าสิบ่สงสารพี่อ้ายแดดก็เศร้าเลยเด้ ก่อนมีบักใหญ่มัน
กันมีบัง
อืม
ทุกคนที่โต๊ะนะ
ว่างๆกันแท้ไม่เฮาในพี่อ้ายข้างหน้ากันนะ
ไหน
ว่ายันว่าจะได้มัน
แถมเลยหรือว่าเนี่ยแถมมากทีละ
แน่ใส่
นี่นะ แถมจะถึงคอยแล้วแถมใหม่นะ
บอกให้พี่อ้ายบอกให้พี่อ้ายแทนคนหน้าให้เป็นว่าแทนเสี่ยวเนาะเสี่ยวบ่อยู่ล่ะ แถมไป
เดี๋ยวพี่ยังว่ามีแต่ปะเถาเนาะ
อืม
จอกจอกแล้วแต่เช้าถือ
จากจอกแล้วว่าเรานี่คัดพ้นมาแล้วเบมโจกโลดพอนะ
อืม
ป้าทุกพ่อใหญ่ปีไปตามขวยว่าพี่อ้ายนะ พ่อใหญ่ปีตามขวย
เช้าแม่ตกคนนั้นคนใหม่ขึ้น
คนไม่ขึ้นไปขึ้นแล้วนะ
โอ้ย
ก็คือสรุปนะ
ผู้ใดมาสอนละหัวก็มาสอนเด้อทานผู้ส้มเบยผู้ น้ำเป็นแม่อยู่ มีละหวกแน่นอน
ก็ไม่สรุปด้วย
ไก่เจี๊ยตวนก็เริ่มยาวพี่อ้ายกล้าเจ้าก็กล้าเฮาผู้ใดยาวกว่ากันเจ้าแล้วเนาะ
โอ้ยถึงพ่อดำเลยไปเถา
โอ้
โอ้ยเขาบอกว่าเจ้างามเงากลัวเดียวเลยนะ
มันขี่ไล่ของเฮาเรื่องเรื่องจะรอดจะแลด
วันนี้จะพูดอยู่จ้ะ
ยัง
โอ้
คือว่าผู้เฒ่าว่า
วันจักวันจะจักให้แต่ตอนนั้นน่ะคือว่าปลอดปลอด พ้นสิมามันนี่ก็
แล้วก่อน
ถ้าแม่นพ้นลงมานี่ก็หวานกะแล้วก็เอ้ยหวานใส่แล้วก็เตรียมหมดแล้ว
โอ้ยมันไปร่ำพ่อมกันเลย วันนี้เกิดก้านะคนเนี่ย
คือกะ
เกิดก้ายังมาพี่
พี่น้องเอ้ยมืดฝนมาแล้วเด้อจ้าเขียดกำลังห้องจัดเจ็ดจัดเจ็ดเด้นี่นะ
อืม
น่ะ
คิดว่า
เขียดห้องเอาฝน
เท่แล้วคนไหนใครเนี่ย
อืมเสียงเขียดห้องพี่น้อง
สิบ่ไล่หรอก
ลาเลยเด้อจ้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสกูสักคนเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี